เป็ดนะเป็ด
เดี๋ยวเมื่อกี้มี mimic ด้วยเหรอ
ได้
พวกเราไม่ต้องสนใจอะไรมากหรอกเนาะใช่ปะ แล้วมึงจะขังตัวเองทำไมเนี่ยออกมา
แต่ถ้ามงไม่ขึ้น
ไอ้
เหมือนว่า
เหี้ยเฟิร์สไอ้ดอก
เหี้ยเอาดิ
พี่
ไม่น่ารอด
อะไรอ่ะ
อ้าว ไอ้เหี้ยเฟิร์สไอ้สัตว์เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่คือเราออกไปไงมึงขวางทาง
นั่นดิ เราเดินให้คนนึงรอดไหมแล้วก็คนนึงเดิน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไป
พี่นิกพี่ไปทำไม
อ้าว
ล้อเล่นพี่ล้อเล่นล้อเล่น
เจอร์เมโน ตุกเลโป
สเปโน่หรือเปล่าอันนี้ เดี๋ยวนะโม รีบกดเกินเพื่อน รีบกดเกิน
ต้องนำโมแล้วมันโก้จริง
กดอะไรกันมาฮัลโหล
ผมรีบกลับบ้านครับผมรีบกลับบ้าน
รีบกลับบ้าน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 หน่อยเราต้องรีบกลับบ้าน
ที่นี่มารับโอทีที่นี่มารับโอที
อะไรเหรอมานะผมไม่ได้
เอาพี่มีนเอาคุณมีนหายไปแล้ว
น้องมีน น้องมีน
มีนจะแตกแล้ว
น้องมีน น้องมีน
น้องมีน
น้องมีน
น้องมีน โอ้โห
มีนแตก
ไอ้นโม ไอ้นโม ครับ
ไอ้นโมอีกแล้วไอ้นโม
ไม่ทำผมไม่ทำโอทีขอโทษด้วยนะครับทุกคนแต่ผมไม่อยากทำงานเสริม
ก่อนเกม อันนี้อะไรเนี่ยสเต็งสเต็งเยอะเกิน
สเต็งเยอะ
เหมือนจะกระเด็นนะอันนี้เหมือนจะกระเด็นนะ
อันนี้
ไม่ stamina
กระเด็นแรงเหมือนกันนะกระเด็นแรงเหมือนกันนะอันนี้
เอาสเต็งเข้ามาหน่อยไหม
มันต้องขับพี่มันต้องขับ
เฮ้ย
ไม่เชื่อ โอ้ยแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้
ย รถมีคันเดียวแล้วไม่อยู่กับเราอะ
ตัวอะไรอ่ะ
เสียง
Freddy มา Freddy มา Freddy มา
ทำไมเราต้องไปอยู่
อะไรอยู่วะ
อะไรวะเนี่ย ฮอร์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  ฮอร์ฮอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ ว่าไงสุดหล่อ
เฮ้ยใครเปิดประตูแรงจังอะตูพังเลย
พี่ไม่เอาแรงมาจากไหนเนี่ยโอ้โห
โอ้โหเลยนี่บอกเลยน้องมีน
Freddy เฟสเบอร์
น้องมีนไม่กดอะไรใครมา
พูดกันดีๆ
Freddy เฟสเบอร์
เฮ้ย
ประตู
เฮ้ยเป็นตัวแล้วเมื่อกี้
Freddy เฟสเบอร์
ด้วยแบทแมน
แล้วพวกมึงมาบุกทำเพี้ยอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ไอ้จับแต่ที่ไม่รับโอทีที่นี่ไม่รับโอที
ไปดีกว่า
เป็นแท้เหรอ
เฮ้ยนี่ไงรถเข็นอยู่นี่ ช่วยด้วย
คิดเหมือนกันไหมว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้เรา
กูไปละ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 เสียงกรี๊ดเมื่อกี้กูกลัว กูกลัวเสียงกรี๊ด กูไม่สนละกูไม่สนละใครตายช่างแม่งปล่อย น้ำโมกดเลย น้ำโมกด
ใช่ขามา
ไม่ทำไมแบทแมนถึงอยู่นักขันดำหน้าวะเนี่ย
แมนดูไว้
น้ำโมกดเลยน้ำโมกดเลย
เฮ้ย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  ใครกดใครกด
เดี๋ยว
มึงใช่ไหมนะโม
แบทแมนปิดทำไมแบทแมนกดทำไมอ่ะแบทแมนกดทำไมอ่ะ
มึงเหรอ
คนเดียวอ่ะนั่นไงแบทแมนบอกตลอดว่าทำไมคนเดียวเนี่ย
มีแต่มึงอะไรที่กดตลอดอ่ะ
น้องวิน
เอ้า
ตอนนั้นเราตามไปหลายคนเลย อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยไอ้ตัวกบไอ้สัตว์กูไปละ
เฮ้ยไม่กูไปเลยไม่กูไปเลย ไม่อยู่แล้วไม่อยู่กับสัญญาณแปลก
ช่วยโลกนี้ไปด้วย
แบทแมนใจเย็น มีการสู้กับตัวดูนะ
แล้วมันหันไปแล้วมันหันไปแล้ว
ไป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 
รอดได้เหรอวะ
รอดแล้วโว้ย
มันได้เหรอ
ไปละ
บ๊ายบาย จ๋อ
ทำอะไรแบทแมนแบทแมนอย่าแบทแมนแบทแมนทำอย่างนี้แบทแมนแบทแมนอย่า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  แบทแมนอย่าแบทแมน
เนี่ยบ้าคลั่งอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เป็นความบ้าคลั่งอีกแล้ว
กว่าเนาะ
รีบซื้อรีบกลับเถอะ
กูว่าสมัยนี้ไอ้เหี้ยกูต้องกลัวเพราะตรงนี้มันยิ่งกว่าสมรภูมิอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่มันปืนนี่หว่า
รีบซื้อรีบกลับเถอะไป
เล่นอะไรกันเนี่ย อะไรอะเป็นท่าเราย่อเหรอ อะไรกูเนี่ย มึงเกี่ยวอะไรกูเนี่ย
เว้นมันปืนนี่
มึงเห็นไหมเบคอนมึงเห็นรถไหมมึงเห็นรถไหมเคยซื้อเลย
เดี๋ยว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 
ซื้อมาสองคัน
ไอ้เหี้ยเฟิร์สไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์ส กูขออ่ะ
เหมือนจะไม่ตายว่ะ
เย้ ได้ผล
เป็นแจวเลยครับพี่
มิสเตอร์ฟินสโตนยาบาดาบาดาบาด
ไอ้เหี้ยคืออะไร
ฟินสโตนมิสเตอร์ฟินสโตนยาบาดาบาดาบาดู
แย่แล้วแย่แล้ว
แย่ละแย่ละเลิกกูเหลือน้อยมากเลิกกูเหลือน้อยมากแย่ละแย่ละ
คุณดายังไม่ตายขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะโก
เฮ้ยคุณนี่คุณนี่ ตายเลยนะตายเลยนะ ตายเลย
อย่านะ
แค่นั้น แล้วใครตายอ่ะ
ก่อนเราจะไปดูก่อน
ไม่มันผี
ตายดิไม่รู้ตายได้ยังไงอ่ะ
น่าหรือผี
ไม่มีใครรู้
คุณดาตาย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
เสียงเว้ยไม่รู้อะ
เสียงไม่เสียงหัวอะไรมีคนมาสิงเว้ย
โทษ โทษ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 
อะไร
เกิดเพิ่งแบทแมนกูขอละ
โทษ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 
มึงทำกูหลายครั้งแล้วแบทแมน
อย่าอย่า
แบทแมนอย่าแบทแมนอย่าทำกู แบทแมนอย่าเพิ่งร้อย
อย่าอย่าข้างอย่าข้าง อย่าข้างอย่าข้างดิวะ
เฮ้ยใครมันใส่อะไรลงไปกัน
โอ้โหอะไรเนี่ย
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส
รถสองคันไม่พอเหรอเฟิร์ส
เฟิร์สอย่า
รถสองคันไม่พอใช้จริงๆใช่ไหม
เฟิร์ส
ทีนี้
เฮ้ยโอ้ย ชน
นิดนึงนิดนึง
อะไรอ่ะโปเกมอน
อ๋ออ๋อ
อ้าว แตก ผู้โดยสารโปรดทราบ แตก